คือเด็ก TEDET มุ่งมั่น ตั้งใจ เด็ก TEDET
แก้ไขจุดอ่อนของตน
จุดอ่อนของตน เด็ก TEDET พยายามฝึกฝน ฝึกฝน เด็กไทยทุกคน พร้อมเป็นเด็ก TEDET
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะก็จะมาเจอกับน้องปริมหนูน้อยคิดดีกันค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะน้องปริมก็จะมาเฉลยข้อสอบTEDETวิชาคณิตศาสตร์ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นะคะเอ่อโดยเราจะมาอยู่กันในชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ กันค่ะ ซึ่งเราก็จะมาเริ่มกันเลยนะคะ ข้อที่หนึ่งถึงสิบ อี พี หนึ่ง นะคะ โอเค มาข้อที่หนึ่งเขาบอกว่า เขาถามว่าจำนวนในเอ่อวงวงรีนี้เนี่ยคือจำนวนใดนะคะ เราจะสังเกตเห็นว่าตรงนี้ก็คือเครื่องหมายคูณนะคะ แล้วก็ สี่สิบ สี่สิบ คูณอะไรได้ สองพันแปดร้อย ก็นำ สองพันแปดร้อย นะคะ แล้วก็มาหารกับหารกับ สี่สิบ นะคะ ตัด ศูนย์ ศูนย์ ชึบชึบนะคะ ก็จะได้เป็น สองร้อยแปดสิบ หาร สี่ สี่ เจ็ด สี่ เจ็ด ยี่สิบแปด แล้วก็ ศูนย์ นะคะ โอเค แสดงว่ามันก็ต้องคูณ เจ็ดสิบ ไปนะคะ เหมือนตรงนี้ ดูท่อนล่างนะคะ ท่อนล่าง เจ็ดสิบ กับ สี่พันเก้าร้อย นะคะ เจ็ดสิบ คูณ เจ็ดสิบ ก็จะได้เป็น สี่พันเก้าร้อย เพราะฉะนั้นข้อนี้นะคะจำนวนในวงรีนี้นะคะ ก็คือ เจ็ดสิบ นั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็จะตอบ เจ็ดสิบ นะคะ ต่อไปไปต่อกันที่ข้อที่สอง เขาบอกว่าถ้าการหารทางด้านขวามือเป็นการหารที่ลงตัว เราได้ผลลัพธ์เป็นจำนวนที่มีสองหลัก จงหาว่าสี่เหลี่ยมแทนเลขโดดใด โอเค เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้า ถ้าเป็นเลขสองสองหลัก เอ่อ จากผลลัพธ์เป็นเลขสองหลักนะคะ เป็นเลขสองหลัก เพราะฉะนั้นนะคะเราจะได้ว่าเอ่อผลลัพธ์ที่ได้เนี่ยก็ต้องมากกว่าสิบนะคะ เพราะว่าเอ่อเจ็ดคูณสิบจะได้เป็นเจ็ดสิบเนาะ อ่า ตรงนี้สมมุติว่าเป็นสิบนะคะ อ่า อันนี้ไม่เกี่ยวนะคะ สมมุติ สมมุติว่าเป็น เป็นสิบแล้วก็ตรงนี้เนี่ยก็คือเลขข้างในต้องเป็นเจ็ดสิบนะคะ ก็คือเจ็ด เจ็ดสิบหารด้วยเจ็ดจะเท่ากับสิบ ซึ่งต้องเป็นเลขมากกว่าเจ็ดสิบนะคะ เอ่อ ตัวหาร ตัวตั้งต้องเป็นเลขมากกว่า ตัวตั้งต้องมากกว่าเจ็ดสิบนะคะ ตัวตั้งมากกว่าเจ็ดสิบ โดยโดยที่เป็นจำนวนสองหลักนะคะ แล้วก็ผลลัพธ์ ผลลัพธ์ที่มากที่สุดที่จะทำให้ ที่ต้องใช้ตัวหารเป็น ที่ต้องใช้ตัวตั้งเป็นเลขสองหลักนะคะ ก็คือ ผลลัพธ์ ผลลัพธ์ต้องเป็นตั้งแต่ ตั้งแต่สิบ จนถึงสิบสี่เลยนะคะ เพราะว่า ถ้าสิบสี่คูณเจ็ดเนี่ยจะได้เป็นเก้าสิบแปดนะคะ โอเค ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ นี้ลืมไปนะคะ ตัวตั้ง โอเค อ่า เดี๋ยวเราจะย้ายก่อนนะคะ อุ้ย โอเค ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ผลลัพธ์ก็คือตั้งแต่สิบถึงสิบสี่ แล้วก็จะสังเกตเห็นว่าเลขลงท้ายเนี่ยก็คือจะเป็นแปดนะคะ แสดงว่า มีอยู่เพียงตัวเดียวนะคะที่เอ่อ มีตัวตั้งเพียงตัวเดียวที่จะหารด้วยเจ็ดแล้วก็จะได้ผลลัพธ์เป็นเลขสองหลักก็คือเก้าสิบแปดนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้น ตัวตั้งนะคะ ตัวตั้งต้องเท่ากับ เก้าสิบแปดเท่านั้นนะคะ แสดงว่าสี่เหลี่ยม ก็จะมีค่าเท่ากับเก้านั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็จะตอบ เก้านะคะ โอเค โอเคค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะไปต่อกันที่ข้อที่สาม เขาบอกว่ามุมในข้อใด ที่มีเข็มสั้นและเข็มยาวทำมุมกันเป็นมุมป้านนะคะ โอเค เรามาดูแต่ละมุมกันก่อน ตรงนี้เนี่ยจะเป็นมุมฉากนะคะ มุมฉาก ต่อไปมุมข้อที่สองก็จะเป็นมุมตรงนะคะ มุมตรง แล้วก็ แล้วก็ข้อที่สามจะเป็นมุมแหลมนะคะ มุมแหลม ในขณะที่ข้อที่สี่จะเป็นมุมป้านนะคะ โอเค แล้วก็ข้อที่ห้าจะเป็นมุมแหลมเหมือนกันนะคะ โอเคนะคะ ข้อที่ห้าจะเป็นมุมแหลมเหมือนกัน เพราะฉะนั้นนะคะ ข้อเดียวที่เป็นมุมป้านก็คือ ตอบข้อที่ สี่นั่นเองค่ะ ข้อนี้นะคะ โอเค ก็ตอบข้อที่สี่เนาะ ต่อไป ข้อที่สี่เขาบอกว่า สาธิตปลูกต้นไม้เก้าต้น โดยเว้นระยะห่างระหว่างต้นไม้แต่ละต้นหนึ่งร้อยแปดสิบสาม ก็คือระยะห่างตรงนี้นะคะ ถ้าระยะห่างระหว่างต้นที่สี่ ต้นที่สี่ตรงนี้ถึงต้น ถึงต้นที่เก้าเนี่ยจะเท่ากับ กี่เซนติเมตรนะคะ โดยไม่คิดความกว้างของต้นไม้ โอเค วิธีการนะคะ ถ้าสมมติว่าเขาไม่มีรูปมาให้เนี่ย ก็คือระยะห่างของต้นไม้นะคะ ระยะห่างของต้นไม้ ก็คือเป็นนับ เอ่อ นับเป็นช่วงนะคะ หนึ่งช่วงก็คือเช่นตรงนี้นะคะ ตรงนี้เนี่ยก็คือหนึ่งช่วงนะคะ โอเค ก็จะเท่ากับนำปลายนะคะ ต้นที่อยู่ปลายสุดนะคะ แล้วก็ลบกับต้นต้นแรกนะคะ ก็คือต้นที่เขาถาม ต้นแรกก็คือต้นที่สี่ เริ่มไปจนถึงต้นที่เก้านะคะ แล้วก็จากนั้นตรงนี้นะคะเป็นช่วง แสดงว่าก็คือเก้าลบสี่นะคะ ตามรูปที่เขาให้มา แต่ว่าอันนี้นะคะนะคะ ถ้าสมมติว่ามันเป็นจำนวนที่มากเนี่ย ก็สามารถใช้วิธีการนี้ได้นะคะ ก็คือตามสูตรดังนี้เลยเนาะ ต่อไปตรงนี้ก็จะได้เป็นห้าช่วงนั่นเองค่ะ แล้วก็นำมีห้าช่วง ช่วงละหนึ่งร้อยแปดสิบสามเซนติเมตร เพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้นห้าคูณหนึ่งร้อยแปดสิบสามนะคะ เอ่อ ระยะห่างทั้งหมดนะคะ โอเค เพราะฉะนั้นก็จะได้เป็นเก้าร้อยสิบห้าเซนติเมตรนั่นเองค่ะ โอเค ก็จะตอบเก้าร้อยสิบห้านะคะ เสร็จไป ต่อไปไปต่อกันที่ข้อที่ห้านะคะ อ่า ข้อนี้ก็จะเป็นประมาณดังนี้นะคะ โอเค ข้อที่ห้าเขาบอกว่าพิจารณารูปต่อไปนี้นะคะ เป็นแบบนี้ รูปทางด้านซ้ายมีรูปลวดลายเหมือนกับรูปทางด้านขวาทั้งหมดกี่รูปนะคะ โอเค วิธีการของข้อนี้นะคะ ก็คือให้เราสังเกตจากเอ่อสี่เหลี่ยม สังเกตจากสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมผืนผ้าตรงนี้นะคะ ที่มีความกว้างเป็นสามหน่วย แล้วก็ความยาวเนี่ยเป็นสองหน่วยนะคะ โอเค ซึ่งเราจะสังเกตเห็นว่ามันจะมีทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปด รูปนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็จะมีรูปแบบนี้นะคะ ทั้งหมด แปด รูปนั่นเองค่ะ โอเค เดี๋ยวเราจะมาลองทวนกันนะคะ ว่ามี แปด รูปจริงหรือเปล่า ก็คือรูปแรกนะคะ ก็จะตามนี้เลยนะคะ อ่า ชึบชึบ อ่า เป็นประมาณนี้ อยู่ตรงนี้นะคะ โอเค แล้วก็ต่อไปก็จะเป็นรูปนี้นะคะ ต่อไปเดี๋ยวน้องปริมจะใช้ลูกศรก็แล้วกันนะคะ ก็จะเป็นรูปนี้นะคะ อ่า ชึบ อ่า ตรงนี้นะคะ ความกว้างตรงนี้ ชึบ ชึบ แบบนี้นะคะ ประมาณนี้ แล้วก็รูปที่สามก็จะเป็นเหมือนกันเลยนะคะ ต่อไปจะเป็นสองรูปตรงกลางนะคะ ก็จะเป็นตรงนี้นะคะ ชึบ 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 อันนี้อาจจะเป็นภาพซ้อนหน่อยเนาะ โอเค จะประมาณนี้นะคะ ทั้งสองรูปเลย โอเคนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้เนาะ ก็ข้างล่างก็เหมือนกับด้านบนเลยนะคะ มีทั้งหมดสามรูปเหมือนกันเลยนะคะ ชึบ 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 อุ้ย เส้นเบี้ยวนิดนึงนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ มีทั้งหมดแปดรูป ต่อไปเราจะไปต่อกันที่ข้อที่หก เขาบอกว่ารูปทางด้านขวาสร้างขึ้นจาก ก้านไม้ขีดไฟที่มีความยาวเท่ากันจำนวนหนึ่ง ผลบวกของด้าน ก้านไม้ขีดไฟเท่ากับ หนึ่งร้อยยี่สิบหกเซนติเมตร เอ่อ หนึ่งก้านเนี่ยจะยาวกี่เซนติเมตรนะคะ ก็คือก่อนอื่นเราจะมานับก่อนว่ามีทั้งหมดกี่ก้านนะคะ ก็จะมี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า มีทั้งหมดเก้าก้านนะคะ แล้วก็จะมาเขียนเลย เก้า ก้าน จะมีค่าเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบหก เซนติเมตรนะคะ แสดงว่าหนึ่งก้านเนี่ย เขาถามหาหนึ่งก้านเนาะ ก็หนึ่งก้านนะคะ หนึ่งก้าน เมื่อกี้หายเนาะ กอไก่ ก็นำหนึ่งร้อยยี่สิบหกเนี่ยไปหารด้วยเก้า หนึ่งร้อยยี่สิบหกหารด้วยเก้านะคะ หารด้วย อุ้ย เก้า ก็จะมีค่าเป็น เก้า หนึ่ง เก้า เศษสาม เก้า สี่ สิบสี่ นะคะ แล้วก็ เซนติเมตร เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็จะตอบ สิบสี่ เซนติเมตรนั่นเองนะคะ โอเค เดี๋ยวใส่ตรงนี้ไปด้วยนะคะ ต่อไปนะคะ ไปต่อกันที่ข้อที่เจ็ด เขาบอกว่าแผนภูมิแท่งต่อไปนี้นะคะ แสดงนักเรียนจำนวน ประถมทั้ง ประถมศึกษาปีที่สี่ ทั้งหมด เจ็ดสิบสอง คนนะคะ ที่อาศัยอยู่แต่ละหมู่บ้านก็จะเป็นหมู่บ้านมาให้นะคะ นักเรียนที่อาศัยอยู่ในหมู่บ้านกุหลาบกุหลาบนะคะ อ่า กุหลาบ อุ้ย มากกว่าชบากี่คนนะคะ ข้อนี้ เอ่อ เราต้องมาหาแต่ละช่องก่อนนะคะ ว่ามีค่าเท่าไหร่โดยมานับกันก่อนนะคะ เขาบอกว่ารวมทั้งหมด เจ็ดสิบสอง คน ก็คือ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด มีทั้งหมด สิบแปด สี่เหลี่ยมนะคะ เท่ากับ เจ็ดสิบสอง เพราะฉะนั้นนะคะ หนึ่ง สี่เหลี่ยม หนึ่งสี่เหลี่ยมก็จะมีค่าเท่ากับนำเจ็ดสิบสองไปหารด้วยสิบแปดนะคะ ก็จะได้เป็นสี่นั่นเองนะคะ โอเค สี่ แสดงว่าเราก็จะสามารถหาหมู่บ้านกุหลาบได้แล้วนะคะ ก็คือ กุหลาบ จะเท่ากับ ก็คือมีห้าสี่เหลี่ยม ห้าคูณสี่ก็จะเท่ากับยี่สิบนะคะ อ่ะ ห้าคูณสี่เท่ากับยี่สิบคน แล้วก็ชบานะคะ หมู่บ้านชบา ก็คือ จะเป็นสองคูณสี่เท่ากับแปดคนนะคะ จากนั้นเราก็จะนำมาลบกัน ก็จะได้เป็น เอ่อ ยี่สิบลบแปดจะมีค่าเท่ากับสิบสองคนนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็จะตอบสิบสองคนค่ะ ตรงนี้เลยนะคะ โอเคค่ะ ต่อไปเราจะไปต่อกันที่ข้อที่แปดนะคะ เขาบอกว่าข้อมูลด้านล่างต่อไปนี้แสดงลำดับดังต่อไปนี้ อ๋อ เป็นแบบนี้นะคะ เป็นแต่ละยุคที่ของช่วงที่ไดโนเสาร์แต่ละชนิดอาศัยอยู่ มีชีวิตอยู่นะคะ แล้วก็ไดโนเสาร์ในข้อใดมีชีวิตอยู่ในยุค เอ่อ จูราสสิก อยู่ตรงนี้ อยู่อันที่สามนะคะ ชึบแบบนี้นะคะ แล้วก็ ซึ่งตรงนี้นะคะ เราจะสังเกตเห็นว่ายุคจูราสสิกตรงนี้เนี่ยก็คือ จะอยู่ จะอยู่เป็น หนึ่งร้อยสี่สิบหก ถึง สองร้อยแปด ล้านปีก่อนนะคะ ล้านปีก่อน อ่า ประมาณนี้นะคะ โอเค แสดงว่า เอ่อ เราจะสังเกตเห็นว่ามีอยู่ชนิดหนึ่งก็คือ Brachiosaurus นะคะ จะอยู่ประมาณ หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยสี่สิบแปด ล้านปีก่อนนะคะ ซึ่งมันจะอยู่ระหว่าง หนึ่งร้อยสี่สิบหก ถึง หนึ่ง ถึง สองร้อยแปด ล้านปีก่อนนะคะ แสดงว่าข้อที่ถูกก็คือข้อที่สามนะคะ Brachiosaurus นะคะ โอเค เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็จะตอบสามค่ะ โอเค ต่อไปนะคะ ข้อที่เก้าเขาบอกว่า ตารางแสดงอายุสมาชิกในครอบครัวของฉัน ถ้าต้องการสร้างแผนภูมิรูปภาพเพื่อแสดงอายุของแต่ละคนโดยใช้สติกเกอร์รูปเทียน ให้สติกเกอร์อันนี้นะคะ ติดได้ไม่เกินเก้าแผ่นก็คือถ้าเกินเก้าแผ่นจะเป็นสิบ สิบเนี่ยให้ใช้แทนเป็นเทียนอันใหญ่นะคะ โอเค ใครต้องใช้สติกเกอร์แผ่นที่มากที่สุดนะคะ อันนี้เนี่ยเราจะสังเกตเห็นว่า เราจะมาไล่ตั้งแต่พ่อก่อนนะคะ ถ้าพ่อ <coughs> พ่อก็จะสี่สิบปี สี่สิบปีก็คือจะแทนด้วยอันใหญ่ อันใหญ่นะคะ น้องปิมขอแทนสัญลักษณ์ให้เป็น A แล้วก็อันเล็กให้เป็น B นะคะ เอ่อ อันใหญ่จะต้องใช้ A ทั้งหมดสี่อันนะคะ เพราะว่าอันนี้แทนสิบปีเนาะ แล้วก็ สี่สิบหารด้วยสิบก็จะเหลือ สี่ เอ สี่ นะคะ แล้วก็ต้องใช้สี่อันก็คือ สี่ เอ นะคะ จากนั้นแม่ แม่ก็จะใช้ทั้งหมด สาม เอ บวก เจ็ด บี นะคะ ต่อไป พี่สาว ต้องใช้เป็น สิบแปด สิบแปด ก็คือ หนึ่ง เอ บวกกับ แปด บี นะคะ จากนั้นฉัน ฉัน สิบเอ็ด ปีเนาะ ก็คือ หนึ่ง เอ บวก หนึ่ง บี แล้วก็น้อง แปด ปีนะคะ ก็คือใช้เป็น แปด บี น้องทั้งหมด แปด เพราะฉะนั้นนะคะ สังเกตว่าคนที่ต้องใช้มากที่สุดเนี่ย พ่อเนี่ยใช้สี่อัน แม่ใช้สิบอันเลยนะคะ ก็คือสามบวกเจ็ด พี่ พี่สาว พี่สาวใช้หนึ่งบวกแปดเท่ากับเก้าอันนะคะ ฉันใช้สอง น้องใช้แปด เพราะฉะนั้นคนที่ใช้มากที่สุดก็คือแม่นั่นเองค่ะ ซึ่งก็จะใช้สติกเกอร์เป็น สอง ซึ่งก็จะใช้เป็นสิบอันนั่นเองนะคะ ที่เหลือก็จะเป็นพ่อจะเป็นสี่ พี่สาวเป็นเก้า น้องจะเป็นแปด แล้วก็ เอ้ย ไม่ใช่สิ ฉันเป็นสอง นะคะ พ่อสี่ แม่สิบ พี่สาวเก้า แล้วก็ฉันเป็นสอง แล้วก็น้องเป็นแปดนะคะ โอเค เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็จะตอบข้อสองค่ะ โอเคค่ะ ต่อไปนะคะ ข้อที่สิบ เขาบอกว่า จิรายุวาดสัญลักษณ์กีฬาอีโลโอลิมปิกนะคะ เป็นวงกลมห้าวง แต่ละวงมีรัศมีแปดเซนติเมตร ดังนี้นะคะ ก็คือ สี่เหลี่ยม เราจะได้ว่าตรงนี้เนี่ย รัศมีก็คือสี่ช่องนะคะ เท่ากับแปด แสดงว่าหนึ่งช่องเนี่ย ก็จะมีค่าเท่ากับ สี่ หนึ่งช่องเราจะมีค่าเท่ากับสองเซนติเมตรนั่นเองนะคะ อ่า เดี๋ยวเราจะเขียนก่อน หนึ่งช่องเล็ก เท่ากับสองเซนติเมตรนะคะ แล้วก็ เขาบอกว่าส่วนของเส้นตรงยาวกว่า เอ บี ยาวกว่า ซี ดี กี่เซนติเมตรนะคะ โอเค อืม ก่อนอื่นนะคะ เดี๋ยวเราจะมาลากเส้นแบ่งกันก่อน แบ่งเส้น เอ บี กันก่อนนะคะ ให้โดยให้ตรงแบบนี้ โอเคนะคะ แบ่ง ชึบ แล้วก็สังเกตเห็นว่าส่วนที่แตกต่างกันนะคะ ก็คือ ส่วนตรงนี้ เอ่อ ตรงนี้นะคะ กับ ตรงนี้ โอเคค่ะ แล้วก็ ตรงนี้เนี่ยเราจะสังเกตเห็นว่ามันจะมีทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า มีทั้งหมด ห้า ช่องนะคะ ห้า ช่อง เพราะฉะนั้น ห้า ช่องเล็กนะคะ แป๊บหนึ่งนะคะ ห้าช่องเล็กคูณห้าเข้าไปนะคะ คูณห้าเข้าไปก็จะได้เป็น สิบ เออ ข้างหนึ่งเป็นห้าแล้วก็อีกข้างหนึ่งเป็นห้านะคะ ต้องเป็นสิบนะคะ โอเคนะคะ แก้ไขเนาะ ก็จะเป็นคูณสองไป สิบคูณสองได้เป็นยี่สิบ แล้วก็ตรงนี้นะคะก็เป็นสิบเท่านะคะ โอเค ประมาณนี้นะคะ โอเค เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็จะตอบ ยี่สิบ เซนติเมตรนั่นเองค่ะ โอเค ก็จะจบกันไปแล้วนะคะสำหรับเฉลยข้อสอบ TEDET เอ่อ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบ วิชาคณิตศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่กันค่ะ ซึ่งอันนี้ก็จะเป็น อี พี หนึ่งนะคะ ไว้เจอกันใหม่ อี พี สอง ค่ะ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย